ยังคงยืนหยัดเป็นหนึ่งในดาวเตะจากทวีปเอเชียที่โชว์ฝีเท้าบนดินแดนยุโรปได้อย่างโดดเด่นที่สุด สำหรับซน ฮึง-มินกองหน้าทีมชาติเกาหลีใต้ของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษพอสามารถยิงประตูได้แบบต่อเนื่องและได้ฝากอนาคตเอาไว้กับทีมต้นสังกัดปัจจุบันเรียบร้อยแล้วโดยจะหลดปากกาต่อสัญญาใหม่ออกไปจนถึงปี 2025 นู่นเลยเพื่อจะได้อยู่ล่าตะข่ายในเกมลีกสูงสุดเมืองผู้ดีต่อไปแบบยาวๆเลยนั่นเองถ้านับจนถึงช่วงหลังจบฤดูกาล 2020-2021 เท่ากับว่าดาวเตะหน้าตี๋วัย 29 ปีได้อยู่ปักหลักค้าแข่งกับสเปอร์มานานถึง 6 ปีแล้วนับตั้งแต่ย้ายมาจากห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นทีมดังแห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีในปี 2015 และได้ฝากผลงานยิงประตูไปได้มากถึง 108 ลูกจากการลงสนามในทุกรายการไปทั้งหมด 281 เกมจึงเป็นอีกหนึ่งตัวหลักในแนวรุกที่ไก่เดือยทองจะขาดไปเสียไม่ได้เลยย้อนหลังกลับไปในเกมประเดิมสนามพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2021-2022 ดาวเตะจากดินแดนกิมจิได้สวมบทเป็นฮีโร่จากการยิงประตูชัยให้ทีมต้นสังกัดโค่นแชมป์เก่าได้แบบผิดคาดโดยเป็นฝ่ายเปิดบ้านเฉือนชนะเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้1-0 ทำให้ซน ฮึง-มินกลายเป็นอีกนักเตะที่ชอบสอยตะข่ายทีมของกุนซือเป๊ปโจเซฟ กวาร์ดิโอลาได้อยู่เป็นประจำไม่ว่าจะเป็นการเผชิญหน้ากันในรายการไหนก็ตามแม้จะได้ครองบัลลังก์ความเป็นเบอร์หนึ่งของวงการฟุตบอลอังกฤษจากการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ถึง 3 สมัยนับตั้งแต่เป๊ปก้าวเท้าเข้ามารับงานคุมทัพเรือใบสีฟ้าในปี 2016 แต่ว่าซน ฮึง-มินได้สถาปนาตัวเองเป็นหนึ่งในหอกข้างแคร่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยเช่นกันเพราะว่าทีมของโค้ชชาวสเปนต้องสังเวยตะข่ายให้กับดาวเตะเลือดโสมขาวไปแล้วถึง 7 ประตูโดยแบ่งออกเป็นในศึกพรีเมียร์ลีก 4 ลูกและในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก 3 ลูกซึ่งเคยดวลแข่งกันในรอบรองชนะเลิศของศึกลูกหนังสโมสรรายการใหญ่ที่สุดของทวีปเมื่อปี 2019 นั่นเองแต่สถิติตามตัวเลขดังกล่าวของซน ฮึง-มินไม่ได้เป็นอันดับหนึ่งเพราะรั้งอยู่ในอันดับ 2 เป็นรองเพียงแค่จิมมี่วาร์ดี้ดาวยิงจอมเก๋าชาวอังกฤษของจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งยังคงรั้งตำแหน่งเบอร์หนึ่งในฐานะตัวแสบของแมนเชสเตอร์ซิตี้จากการยิงประตูเรือใบสีฟ้าในยุคของเป๊ปได้มากที่สุดถึง 9 ประตูเลยนั่นเองโดยแบ่งออกเป็นในศึกพรีเมียร์ลีกทั้งหมด 8 ลูกและในศึกฟุตบอลคาราบาวคัพอีก 1 ประตูด้วยขณะที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ดาวเตะทีมชาติอียิปต์ของหงแดงลิเวอร์พูลถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวแสบของแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยเช่นกันเพราะรั้งอยู่ในอันดับ 3 จากการยิงประตูเรือใบสีฟ้าในยุคของเป๊ปได้ทั้งหมด 6 ลูกโดยแบ่งออกเป็นในศึกพรีเมียร์ลีกทั้งหมด 4 ลูกและในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก 2 ลูกซึ่งเคยดวลแข่งกันในรอบ 8 ทีมสุดท้ายของถ้วยใบใหญ่ที่สุดในทวีปยุโรปเมื่อปี 2018 ทั้งนี้เรือใบสีฟ้าเคยแสดงทีท่าว่าอยากจะได้ผู้เล่นตำแหน่งกองหน้าเข้ามาเสริมแนวรุกเพื่อทดแทนการจากไปของเซร์คิโอ อาเกโรตำนานดาวยิงที่ได้ย้ายออกไปแล้วนั่นเองจึงควรจะหันมาพิจารณาคว้าวาร์ดี้หรือซน ฮึง-มินเสียเลยก็ดีเหมือนกันเพราะจะได้กำจัด 2 ตัวแสบให้ย้ายมาเป็นพวกเดียวกันไปเลยและจะได้ไม่ต้องมีหอกข้างแคร่มาคอยกวนใจอีกต่อไป